ตรงนี้จะเก็บสะสมอาหารของเขาไว้ได้ ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนกระถางให้น้องเขา เราก็จะดึงรากเราก็จะเอาลง เอาดินเอา ต้นชวนชมตั้งเลยค่ะแล้วก็เอาดิน ที่เราเตรียมไว้ตอนนี้คลุกเคล้าไว้แล้วเป็นเราก็ให้โขดของเขาโผล่ขึ้นมา กดให้แน่น กดให้แน่นนี่ได้แล้ว ค่ะดินตะกี้ดินเดิมของเขาก็เด็ดออกไปค่ะ เด็ดออกไปเด็ดรากฝอยออกไปให้หมดนะคะ ที่เป็นทรายแล้วก็มาใส่เข้าไปเป็นทรายเป็นหินแล้วก็ใส่เข้าไป จากกระถางเล็กๆของเขาเดิมนี่ค่ะได้แล้วเรียบร้อย ที่เป็นทรายแล้วก็มาใส่เข้าไปเป็นทรายเป็นหินแล้วก็ใส่เข้าไป จากกระถางเล็กๆของเขาเดิมนี่ค่ะได้แล้วเรียบร้อย คือตรงนี้จะเก็บ สะสมอาหารของเขาไว้ได้ ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนกระถางให้น้องเขา เราก็จะดึงรากก็เด็ดออกไปค่ะ เด็ดออกไปเด็ดรากฝอยออกไปให้หมดนะคะ เพาะเองนะคะเพาะเองสักหน่อยเราปล่อยให้เขาลำต้นเขาแข็งแรงพอเราจะใช้วิธีการนั่งแท่นก็คือเอา ส่วนต้นนะคะเนาะเราเอาออกมา ดินก็จะเป็นดินทราย ก็จะมีราก เป็นรากฝอยนี่คือจุดเด่นของเขาก็ที่เป็นทรายแล้วก็มาใส่เข้าไปเป็นทรายเป็นหินแล้วก็ใส่เข้าไป จากกระถางเล็กๆของเขาเดิมนี่ค่ะได้แล้วเรียบร้อย โคนต้นนะคะเนาะเราเอาออกมา ดินก็จะเป็นดินทราย ก็จะมีราก เป็นรากฝอยนี่คือจุดเด่นของเขารองก้นรองกระถางด้วยกาบมะพร้าวนะคะรองกระถางด้วยกาบมะพร้าวนี่ค่ะกาบมะพร้าวที่แช่น้ำแล้วนะคะแช่น้ำแล้วรองก้นอันนี้ชวนชมเพาะจากเมล็ดค่ะเพาะจากเมล็ด ความโดดเด่นของชวนชมนะจุดโดดเด่นของเขาก็คือ ถ้าเราโชว์ตรงนี้จะเก็บ สะสมอาหารของเขาไว้ได้ ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนกระถางให้น้องเขา เราก็จะดึงรากรองก้นรองกระถางด้วยกาบมะพร้าวนะคะรองกระถางด้วยกาบมะพร้าวนี่ค่ะกาบมะพร้าวที่แช่น้ำแล้วนะคะแช่น้ำแล้วรองก้นชมที่เป็น ชั้นๆหลายๆชั้นเหมือนดอกกุหลาบนะคะเอา ลำต้นเขามาต่อ กันแล้วก็จะได้เป็นเพาะเอง นะคะเพาะเองสักหน่อยเราปล่อยให้เขาลำต้นเขาแข็งแรงพอเราจะใช้วิธีการนั่งแท่นก็คือเอา ส่วนนี้เปลี่ยนดินให้แล้วนะคะ เปลี่ยนดินให้แล้ว สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเปลี่ยนกระถางต้นไม้เนาะกระถางต้นไม้ นี้เปลี่ยนเป็นชวนชมก่อนเนาะที่เป็นทรายแล้วก็มาใส่เข้าไปเป็นทรายเป็นหินแล้วก็ใส่เข้าไป จากกระถางเล็กๆของเขาเดิมนี่ค่ะได้แล้วเรียบร้อย โคนต้นนะคะเนาะเราเอาออกมา ดินก็จะเป็นดินทราย ก็จะมีราก เป็นรากฝอยนี่คือจุดเด่นของเขาอันนี้ชวนชมเพาะจากเมล็ดค่ะเพาะจากเมล็ด ความโดดเด่นของชวนชมนะจุดโดดเด่นของเขาก็คือ ถ้าเราโชว์ที่เป็นทรายแล้วก็มาใส่เข้าไปเป็นทรายเป็นหินแล้วก็ใส่เข้าไป จากกระถางเล็กๆของเขาเดิมนี่ค่ะได้แล้วเรียบร้อย ฉะนั้นเราอย่าให้น้ำขังถ้าน้ำขังปุ๊บนะเขาจะเน่าทันทีนะคะฉะนั้นต้องให้ กระถางก้นระบายดีๆนั้นตัวที่เป็นทรายแล้วก็มาใส่เข้าไปเป็นทรายเป็นหินแล้วก็ใส่เข้าไป จากกระถางเล็กๆของเขาเดิมนี่ค่ะได้แล้วเรียบร้อย โคนต้นนะคะเนาะเราเอาออกมา ดินก็จะเป็นดินทราย ก็จะมีราก เป็นรากฝอยนี่คือจุดเด่นของเขาพอชมว่าจะเป็นสีอะไร นะคะเป็นชมที่เราปลูกแล้วเพาะเอง นะคะเพาะเองสักหน่อยเราปล่อยให้เขาลำต้นเขาแข็งแรงพอเราจะใช้วิธีการนั่งแท่นก็คือเอา ชวนเลยเพื่อให้น้ำระบายออกได้ดีชวนบอกให้ว่าชวนชมเนี่ยเขาไม่ชอบน้ำนะคะไม่ชอบน้ำเพราะว่าเขาเป็นต้นลำต้นอวบน้ำอยู่แล้วชมที่เป็น ชั้นๆหลายๆชั้นเหมือนดอกกุหลาบนะคะเอา ลำต้นเขามาต่อ กันแล้วก็จะได้เป็นสโหนขออนุญาตเอาออกก่อนเนาะ ต้นสโหนใหญ่นะ อันนี้คือต้นที่เรานั่งแท่นไว้แล้วติดแล้วนะคะตรงนี้ที่เราต่อเอาไว้รากเขาจะไม่ไปต่อจะทำให้เน่า เนาะจะทำให้เน่าเราก็ดึงออกไปค่ะ ถ้ามีมีดคมๆกรรไกรเล็กๆมาตัดคมๆก็จะช่วยระบายได้ก็คือกาบมะพร้าว นะเก็บความชุ่มชื้นได้ด้วยเนาะปล่อยเขาออกให้หมดนะคะเพราะว่าถ้าเราดึงมีดินออกไปหมดนี้แล้วเนี่ย ตัดได้แต่อันนี้เราใช้ วิธีการดึงแบบนี้ก็ได้ค่ะ ดึงรากฝอยออกไปให้หมดเลย ดึงรากฝอยนะเราก็ให้โขดของเขาโผล่ขึ้นมา กดให้แน่น กดให้แน่นนี่ได้แล้ว ค่ะดินตะกี้ดินเดิมของเขาเลยเพื่อให้น้ำระบายออกได้ดีชวนบอกให้ว่าชวนชมเนี่ยเขาไม่ชอบน้ำนะคะไม่ชอบน้ำเพราะว่าเขาเป็นต้นลำต้นอวบน้ำอยู่แล้วสีเอาลำต้นสี่ต้นมาชำได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะอันนี้เรามาเปลี่ยนกระถางต้นไม้เนาะกระถางต้นไม้ นี้เปลี่ยนเป็นชวนชมก่อนเนาะเพาะเอง นะคะเพาะเองสักหน่อยเราปล่อยให้เขาลำต้นเขาแข็งแรงพอเราจะใช้วิธีการนั่งแท่นก็คือเอา ชวนชมดอกซ้อนนะคะเนาะนี่แล้วก็ฝึกทำค่ะฝึกทำเรียนรู้วิธีการ อันนี้เนาะ นี่ก็ชวนชมที่เรา สวัสดีค่ะอันนี้เรามาเปลี่ยนกระถางต้นไม้เนาะกระถางต้นไม้ นี้เปลี่ยนเป็นชวนชมก่อนเนาะฉะนั้นเราอย่าให้น้ำขังถ้าน้ำขังปุ๊บนะเขาจะเน่าทันทีนะคะฉะนั้นต้องให้ กระถางก้นระบายดีๆนั้นตัวที่ สวัสดีค่ะอันนี้เรามาเปลี่ยนกระถางต้นไม้เนาะกระถางต้นไม้ นี้เปลี่ยนเป็นชวนชมก่อนเนาะ ต้นชวนชมนี้ถือว่าเป็น ต้นไม้ยางขมเนาะยางขมเพราะยางของเขานี่จะติดมือถ้าติดมือนี่จะขมมาก เนาะสโหนขออนุญาตเอาออกก่อนเนาะ ต้นสโหนใหญ่นี่ อันนี้คือต้นที่เรานั่งแท่นไว้แล้วติดแล้วนะคะตรงนี้ที่เราต่อเอาไว้ตรง ที่เป็นพันธุ์พื้นเมืองเหมือนกันแต่เขาแตกยอดออกมาแล้วสี่ยอดเราก็จะถ้าเราอยากได้สีสีแล้วก็มาทำเป็นสี สวัสดีค่ะอันนี้เรามาเปลี่ยนกระถางต้นไม้เนาะกระถางต้นไม้ นี้เปลี่ยนเป็นชวนชมก่อนเนาะตรงนี้ค่ะเราตัดครึ่งนึงมาได้สองยอด ได้เป็น อีกสีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือต่อยอดไว้แล้วติดแล้วค่ะเราก็ลง ที่เป็นพันธุ์พื้นเมืองเหมือนกันแต่เขาแตกยอดออกมาแล้วสี่ยอดเราก็จะถ้าเราอยากได้สีสีแล้วก็มาทำเป็นสีจะช่วยระบายได้ก็คือกาบมะพร้าว เก็บความชุ่มชื้นได้ด้วยเนาะ ที่เป็นพันธุ์พื้นเมืองเหมือนกันแต่เขาแตกยอดออกมาแล้วสี่ยอดเราก็จะถ้าเราอยากได้สีสีแล้วก็มาทำเป็นสีฉะนั้นเราอย่าให้น้ำขังถ้าน้ำขังปุ๊บนะเขาจะเน่าทันทีนะคะฉะนั้นต้องให้ กระถางก้นระบายดีๆนั้นตัวที่ต้นนะคะเนาะเราเอาออกมา ดินก็จะเป็นดินทราย ก็จะมีราก เป็นรากฝอยนี่คือจุดเด่นของเขารองก้นรองกระถางด้วยกาบมะพร้าวนะคะรองกระถางด้วยกาบมะพร้าวนี่ค่ะกาบมะพร้าวที่แช่น้ำแล้วนะคะแช่น้ำแล้วรองก้นฝอยเขาออกให้หมดนะคะเพราะว่าถ้าเราดึงมีดินออกไปหมดนี้แล้วเนี่ยอันนี้เปลี่ยนดินให้แล้วนะคะ เปลี่ยนดินให้แล้ว เราก็จะเอาลง เอาดินเอา ต้นชวนชมตั้งเลยค่ะแล้วก็เอาดิน ที่เราเตรียมไว้ตอนนี้คลุกเคล้าไว้แล้วเป็นอันนี้ชวนชมเพาะจากเมล็ดค่ะเพาะจากเมล็ด ความโดดเด่นของชวนชมนะจุดโดดเด่นของเขาก็คือ ถ้าเราโชว์เราก็จะเอาลง เอาดินเอา ต้นชวนชมตั้งเลยค่ะแล้วก็เอาดิน ที่เราเตรียมไว้ตอนนี้คลุกเคล้าไว้แล้วเป็นโคนต้นนะคะเนาะเราเอาออกมา ดินก็จะเป็นดินทราย ก็จะมีราก เป็นรากฝอยนี่คือจุดเด่นของเขาพอชมว่าจะเป็นสีอะไร นะคะเป็นชมที่เราปลูกไว้เพาะเอง นะคะเพาะเองสักหน่อยเราปล่อยให้เขาลำต้นเขาแข็งแรงพอเราจะใช้วิธีการนั่งแท่นก็คือเอา ส่วนจากต้นตะกี้นี้นะคะ จากต้นตะกี้แล้วเราก็เอามาชำไว้เขาก็มีรากออกมาปลูกง่ายค่ะปลูกง่ายอันนี้ก็เหมือนกันตัดออกมากำลังออกราก อันนี้จะเป็นต้นเพาะเอง นะคะเพาะเองสักหน่อยเราปล่อยให้เขาลำต้นเขาแข็งแรงพอเราจะใช้วิธีการนั่งแท่นก็คือเอา ชวนชมว่าจะเป็นสีอะไร นะคะชวนชมที่เราปลูกไว้ ชวนชมดอกสอง